สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ยังคงคอนเซปต์เดิมกับการปรบมือดังๆนะจ๊ะ ก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคย ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลขสวยๆ จากหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนักเท่านั้น แต่ด้วยที่แบบว่าเราอ่ะ มันมีแบบสายเลือดนักสู้ของตัวเลข <laughs> เป็นไผกับแบบเนาะพี่น้องเนาะเป็นความหวังเดียวของชีวิตเลยนะช่วงนี้นะกับตัวเลขงามๆเนี่ยค่ะเมื่อนี้พี่เป้มีตัวเลขงามๆของแอดไต้ฟ้านะคะ ซึ่งถือว่ารัฐบาลเนี่ยแนวทางรัฐบาลของเรานี่แบบว่าเข้าบ่อยเดินดีเข้าแบบจึงจึงแบบตลอดน่ะงวดเมื่อกี้กันนี่นะจ๊ะหกสองสองหกเนาะก็ตามนั้นจ้ะและสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแอดไต้ฟ้าบอกว่ามีเลขเด่นสองตัวซึ่งเด่นพอๆกันจับยากมากสายวิ่งสายลูดให้ไปทั้งสองตัวนี้เลยนะคะตามนี้จ้ะเด่นสองและแปดเด่นสองและแปดนะคะแปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด สองเจ็ด สองเก้า แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด สองเจ็ด สองเก้า สายวิ่งสายรูดนะคะงวดนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือสองและแปด สองและแปดนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังที่สำคัญที่สุดคือแบบว่าซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ <laughs> เป็นไปที่เป็นสายเอกชนน่ะกะเว้ายากเนาะสายเอกชนน่ะเดี๋ยวนี้ก็อั้นนะจนอั้นจนหน้าดำหน้าแดงเออแต่เป็นไผที่เป็นสายรัฐบาลแบบไอ้นั่นก็ขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย